ใส่สตอพร้อม น้ำ สวัสดีครับผมมาพี่น้องมาวันนี้พ่อน้องออมได้เมนูตำหมึกกระดองน้ำปลาร้านัวๆเด้อพี่น้องเด้อเอาเทใส่ลงไปนี่ลวกลงไปสตอ จวด ยั่วพี่น้องบาดนี้ ยั่วให้เข้ากัน มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันพ่อน้องออมต่างประเทศในประเทศกันได้ เป็นบ่ทั่วดอกพี่น้องมาแซ่บๆอืมซำนี้ก็พอแล้วนี่ ตำหมึกกระดองตัวกำลังกินพี่น้องแซ่บบ่ดิตำหมึกกระดองเรียบร้อยโอ้โห ใส่สตอพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เอา เก็บเช็คตัวก่อน สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บด้วยพี่น้องเด้อมาพี่น้องมาเรียบร้อยครับนี่ ตำหมึกกระดองพุ่น น้ำปลาร้านัวๆยั่วๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อน้องออมใส่สตอพร้อม มาโอ้ลายอย่างห่างอันนี้ครับ หน่อไม้เอามาจากบ้านพุ่นพี่น้องอันนี้ก็ผัก อิหยังล่ะเกาหลีหยังบ่เกาหลีเขาเอิ้นหยังบ่อันนี้ก็สลัดงาผักชี ชีลาว มาพี่น้องมาแซ่บๆกันพ่อน้องออมชั่วโมงสุบอนโอ้เข่าติดมืออีกแล้วบาดเนี่ย น้ำมัน น้ำคำแรกนี่ เบิ่งตัวนี้แหละควรเอา มะนาวใส่พร้อม คำแรกพี่น้องน้ำ อืม อืม เออนี่แซ่บน้อง เผ็ดเปรี้ยวหวาน สูตรเดิม อืม ไอ้เขาติดมือได้บัด บ่แซ่บนะ เบิ่งเอา น้ำ อืม ฮ้อนก็ติด สดเอาพี่น้อง อ่ะใส่สตอพร้อม น้ำ อืม แซ่บ อืม แซ่บ อืม ติดมือ กินที่เก่าละติดมือก็ได้ หิวแล้ว สั่นแล้ว ทำไง แซ่บ อืมรถขายของ ว้าว เข้าไหม ไปล้างมือมาพี่น้องโอ้เข่าติดมือแห้งกินบ่แซ่บไหม มาต่อบาดเนี่ย ทำยังไง อืม แซ่บ มาใหม่ มันจะเป็นอย่างนี้ อืมเผ็ดป่ะ อืม ตักงานลงไป น้องกันครับ แพ็คคู่เลย สตอ ครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้องนำ อืม อืมเผ็ดเลย แซ่บ เผ็ด อืม มาแล้วมันแซ่บน้อง บ่เบิด เอา กินได้ซ้ำนี่เลยพี่น้อง กินได้ซ้ำกินได้พี่น้องเด้อเพราะว่ามันบ่ฝืนมันกินบ่ได้กะ อิ่มก็คืออิ่มแหละ ฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมขั้นมากก็กดไลค์ถือใจกดแชร์พ่อน้องเนี่ย กินบ่เบิดจากมือเนี่ย อีพี่หน้าเราจะมาเจอกันไหมว่าพ่อน้องเฮ็ดหยังสู้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้กะ หน้าฝนดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ บรรยากาศข้างบ่อคือเก่า มีตำเผ็ดแห้งหลายพี่น้อง เอาอีพี่หน้าเจอไหมครับผมปังๆทุกช่องเลยสวัสดีครับ